สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเรื่องของกฎของโอห์มกันนิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่กฎอะไรมากมายนะครับ เอาแค่ว่ามาดูการต่อพ่วงดอกลำโพงนะครับสำหรับ ตู้ลำโพงที่มีดอกตั้งแต่สองดอกขึ้นไปนะครับ เราจะต่อพ่วงอย่างไรมีการต่อพ่วงอย่างไรที่จะ ให้ได้ค่าค่าโอห์มค่าความต้านทานที่สมดุลกับ power amp ที่เราใช้งานนะครับ เเรื่องนี้นะครับเป็นความรู้นะครับเป็นความรู้สำหรับ คนที่ ยังไม่เข้าใจนะครับในการใช้ ตู้ลำโพงนะครับ ในการใช้ตู้ลำโพง นะครับสำหรับ พวก เราชาวเครื่องเสียงบ้านๆนะครับชาวเครื่องเสียงมือใหม่ที่ฝึกเล่น นะครับโดยไม่มี เทคนิคอะไรมากมายนะครับการต่อดอกลำโพงนะมีผลนะครับมีผลต่อการ กำลังขับของ power amp นะครับ นะครับ ในเรื่องของความต้านทานนะครับอย่างเช่นดอกลำโพง กลางแหลม สองดอกอยู่ในตู้เดียวกันนะครับ ส่วนมากนั้นอดอกลำโพงจะรองรับความต้านทานที่แปดโอห์มนะครับหรือหกโอห์มขึ้นไปนะครับ หรือถ้าเป็นลำโพงบ้านก็จะ นิยม ใช้สี่โอห์มอย่างนี้นะครับ แต่ดอกดอกลำโพงโดยทั่วไปเนี่ยจะมีความต้านทาน แปดโอห์มนะครับต่อหนึ่งดอกนะครับ ในการต่อพ่วงนะครับในตู้บางตู้นี่เราจะเห็นในปัจจุบันน่ะตู้บางตู้จะมีถึง สามดอกหกดอกอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นมันมีความจำเป็นต้องมีการมีการจัดการ มีการจัดการดอกลำโพงเพราะการต่อดอกลำโพงนะ ถ้าเราพ่วงกันแบบ บวกพ่วงบวกลบพ่วงลบเขาเรียกว่าต่อแบบขนาน ค่าความต้านทานมันก็จะเปลี่ยนไปในการต่อแต่ละแบบ เดี๋ยวเราจะมาดูการต่อนะครับการต่อ อ ผมยกตัวอย่างมาให้ดูทั้งหมด มีการต่อสามแบบนะครับในปัจจุบัน นะครับ ถ้าเราซื้อ ตู้ลำโพงนะครับเราจะต้องรู้ว่าตู้ลำโพงนั้น ต่อดอกพ่วงดอกมา เป็น เป็นตู้ลำโพงกี่โอห์มนะครับ อย่างตู้แฝดเนี่ย ปกติ จะนิยมต่อกันเป็นตู้ สี่ โอห์มนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็จะมีถึง ตู้ สิบหก โอห์มนะครับ สิบหก โอห์มคือดอกลำโพง สอง ดอกต่ออนุกรมกัน นั่นคือการต่อแบบที่หนึ่งนะครับ การต่อแบบอนุกรมก็คืออย่างเช่นเอาบวก ไปเข้าบวก แล้วจากลบ ของดอกลำโพงอีกดอกหนึ่งไปเข้าบวกอีกดอกหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกมาลบ นะครับ สายลบกับสายบวกก็จะมาเข้า power amp อย่างนี้อ่าอย่างนี้ความต้านทานจะเพิ่มขึ้นนะครับ มีผลดีอ่าสำหรับอ่าการกระจายเสียงนะครับอ่าเป็นดอกลำโพงประกาศอย่างนี้พวกนี้จะทนทานนะครับ แล้วก็จะให้เสียงที่อ่า ทนทานต่อการตะโกนนี่เขาเรียกว่าการต่อแบบ อนุกรมนะครับ การต่อแบบอนุกรม การต่ออีกแบบหนึ่งคือการต่อแบบขนานนะครับ การต่อแบบขนานก็คือเอา สายบวกเข้าบวก สายลบเข้าลบเลยอ่าครับ ต่อพ่วงกันเป็นปกตินะครับ การต่อแบบนี้จะทำให้ความต้านทานลดลงนะครับ อัตราการไหลของกำลังขับนะครับ ของกระแสของกำลังขับเนี่ย การไหลของของสัญญาณจะเข้ามาหาดอกลำโพงมากกำลังขับจะเข้ามามากปกติกว่าปกติ เพราะว่าสองดอกมันพ่วงกันความต้านทานมันจะลดลง เสียงมันจะดังขึ้นนะครับ เสียงมันจะดังขึ้น ความนุ่มนวลจะหายไปหน่อยหนึ่งนะครับความต้านทานจะลดลงเหลือ สี่ โอห์ม ตัวนี้ต้องดูนะครับ power amp นะครับ ถ้า ถ้าตู้นี้มีกำลังขับรองรับความต้านทาน สี่ โอห์มนะครับ การจะพ่วงตู้ สอง ตู้ ใส่ขั้ว power amp ข้างเดียวกัน เมื่อพ่วงตู้ สอง ตู้ ความต้านทานจะลดลงเหลือ สอง โอห์มนะครับ ฉะนั้นเมื่อความต้านทานลดลงเหลือ สอง โอห์มนะครับ จุดสำคัญนะครับ ต้องไปดูที่ power amp ว่า รองรับกำลังขับ สอง โอห์มได้ไหมนะครับ power power amp บางรุ่นนะครับ ออกแบบมาเพื่อการขับ แปด โอห์มกับ สี่ โอห์มนะครับ จะไม่รองรับ สอง โอห์มนะครับ บางรุ่นนะครับ เมื่อเราเอาไปพ่วง เมื่อเราไปพ่วงกัน มาใช้งานกับ power amp ที่ไม่รองรับ สอง โอห์มนะครับ ผลเสียที่เกิดขึ้นนะครับ จะเกิดขึ้นกับ power amp นะครับ ถ้าเป็น switching ก็อาจจะทำให้ เกิดความเสียหายแก่ switching หรือ อาจจะ เกิดความเสียหายไปยันภาคขยายก็ได้นะครับ อันนี้คือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการพ่วงดอกลำโพงที่เกินขนาด นะครับเขาเรียกว่า overload นะครับ การต่อแบบ ที่สามก็คือการแบบ ต่อแบบผสมนะครับ แบบผสมก็คือเอา สองดอกแรกอย่างเช่นการต่อลำโพงคอลัมน์สี่ลูกเนี่ย หรือ การต่อ การพ่วงตู้ นะครับตู้ต่อตู้โดย แต่ละตู้ เป็นตู้แฝดเนี่ย สมมติว่าเราทำตู้ line array ตู้แฝดนะครับ พ่วงกันแบบอนุกรมเป็นตู้ละสิบหกโอห์มเมื่อสองตู้มารวมกันก็จะเป็นแปดโอห์มเมื่อสี่ตู้มารวมกันนะครับ ก็จะเหลือสี่โอห์มนะ ทำให้การขับกำลังพอดีโดยใช้ power amp แท่นเดียวอย่างนี้สี่ตู้ข้างเดียว นะครับก็จะมีการต่อที่พิเศษออกไปนะครับสำหรับตู้ เขาเรียกว่าตู้สิบหกโอห์มนะครับสำหรับตู้สิบหกโอห์มแล้วก็ ในตู้หนึ่งมีดอกลำโพงอยู่สี่ดอกอย่างนี้นะครับอย่างอย่างในภาพนี่นะครับ สองดอกแรกอนุกรมกัน ดอกสามดอกสี่อนุกรมกันเสร็จแล้วก็จับ มาขนานกันมันจะทำให้อ่าสิบหกโอห์มสิบหกโอห์มเหลือแปดโอห์มอย่างนี้ ผมอาจจะพูดเข้าใจยากหน่อยนะครับขอให้ดูภาพหน่อยแล้วกันนะครับมันเป็นเรื่องทางเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับขอให้เข้าใจว่าการต่อพ่วงดอกลำโพงนะครับการต่อพ่วงดอกลำโพง จะมีผล นะครับจะมีผลกับ power amp นะครับจะมีผลกับการใช้งานของ power amp นะครับเราจะ การซื้อดอกลำโพงนะครับถ้าท่านซื้อดอกลำโพงกลางแหลมแบบยาวๆนะครับกลางแหลมแบบยาวๆ ในตู้หนึ่งมีอยู่ สองสาม ดอกสี่ดอกหรือบางตู้มีถึงหกดอกนะครับอาจจะเป็นตู้สามทางนะครับมีเบียดกลางแหลมอยู่ในดอกกลางแหลมนั้นนะครับถ้าเขามี เขามี network มีวงจรควบคุมแล้วว่ามีการพ่วงอย่างไรเนี่ย พ่วงอยู่ในวงจรแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ขอให้เรารู้ว่าตู้นั้น รองรับกำลังขับ มีค่า impedance หรือค่าความต้านทานกี่โอห์มนะครับบางตู้เขาจะเขียนไว้เลยว่าตู้นี้มีค่าความต้านทานสี่โอห์มนะครับเป็นตู้สี่โอห์มนะตู้นี้เป็นตู้แปดโอห์มนะ นะครับหรือตู้นี้เป็นตู้สองโอห์มนะคือพ่วงขนานเมื่อเราไปใช้กับ power amp เราจะต้องดูว่าว่า power amp ของเราเนี่ยรองรับสองโอห์มไหม นะครับหรือว่าถ้าเป็น power amp รองรับสี่โอห์มเราก็ อย่าไปพ่วงตู้เกินกว่านั้นนะครับถ้าเกินกว่านั้นมันจะกลายเป็นสองโอห์มนะครับมันจะเกิดปัญหา นะครับ ที่ผมนำมากล่าวในวันนี้นะครับอาจจะมีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจค่าความต้านทานนะครับยังไม่เข้าใจค่าความต้านทานแล้วก็จะเกิดปัญหาเอ้ยทำไม power amp มันเสียบ่อยๆนะครับ อาการของ power amp เสียก็เกิดจาก อาการที่พ่วงเกินโหลด ที่จะรองรับนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะครับฝากความรู้เล็กๆน้อยๆไว้เท่านี้ก่อนฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม